เปิดโคมหนึ่งจ้า แม่ลูก
เป็นแม่ลูกเนาะ
แม่ถุงท้องจ้า 143
ร้อยเป็นจังได
ท้องกับเบิ้มพันล้านได้5 เดือนแล้วจ้า
รับประกันท้องเนาะ
ประกันท้องเลยจ้าได้5 เดือนแล้ว
มันได้กับต่อรองได้ว่าซั่นแล้วว่า อันนี้ใบลูก
ใบลูกจ้า
ใส่ละไปทางใดล่ะ
ได้ลูก <laughs> ขี้ดื้อหลายลูก
อันนี้ลูกเก้าเจริญ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า 3 ปี บริการพี่น้องแบบ VIP เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ 0991577201 และ 0625846977 รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์มมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เราอยู่กับคุณพี่หยังก่อนล่ะ
พี่ปานจ้า
ครับบ้าน
บ้านหนองทุ่ม ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น
ครับมื้อนี้ก็มีตั้งแต่ดีๆ มีจากตัวครับมื้อนี้
เปิดโคมหนึ่งจ้า แม่ลูก
เป็นแม่ลูกเนาะมาเบิ่งตัวแม่ก่อนพี่น้อง ตัวแม่แล้วชื่อว่าแม่หยัง
แม่ถุงท้องจ้า
แม่ถุงท้อง เป็นควายอ่างเด้อพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งว่าชัดก็เบิ่งชัดๆมื้อนี้แล้วเป็นสายใดก่อนล่ะ
สายปานสุรินทร์จ้า
สายปานสุรินทร์ความสูงแล้วเท่าไหร่ครับ
143
143โครงสร้างใหญ่ ตอนนี้ท้องแล้วเป็นจังได
ท้องกับเบิ้มพันล้านได้5 เดือนแล้วจ้า
รับประกันท้องเนาะ
ประกันท้องเลยจ้าได้5 เดือนแล้ว
นี่ก็ซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สาม
ท้อง
ท้องเบิ้มพันล้าน
เบิ่มพันล้านเนาะ
แมนจ้า
ตัวใบนั้นเป็นใบลูก
อันนั้นใบแม่มันอยู่ในท้อง
อันเบิ่มพันล้านนี่เป็นลูกหรือเป็นนั่น
เป็นในท้องจ้า
ในท้องสิ
จ้า ลูกเป็นเก้าเจริญจ้า
เป็นลูกเก้าเจริญเนาะมีสองใบ อันนี้รับประกันท้อง
ประกันท้องเลยจ้า
สาวแล้วเนาะ
ประกันในท้องเลยมีคลิปตรวจท้องอย่างครบสุด
แสดงว่าเราผ่านการสาวใหม่ๆนี่นะตื่นท่ายอยู่ เป็นกล้วยหางลามนมสีเต่าบ่มีตำหนิเนาะ
ประกันตำหนิให้เลยจ้า
ครับหางลามดีดีความสูงเขาประกันไว้ที่เท่าไหร่
ประกันไว้142ก็ได้จ้า
ครับประกันไป142เนาะแต่ว่ากล้วยสูงเท่อเลยพี่น้อง
จ้า สูง143จ้า43บวกพอละจ้า
ราคาสิเปิดไว้เท่าไหร่ครับมื้อ
เปิดไว้18,500จ้า
18 หมื่น
185,000
ครับ ราคานี่ก็ต่อรองได้บ่
ราคาต่อรองได้อยู่จ้า
ต่อรองได้คือเก่าว่าซั่นแล้วว่า ถืกปานใดก็ต่อรองได้ว่าซั่นแล้วว่า อันนี้ใบลูก
ใบลูกจ้า
ใส่ละไปทางใดล่ะ
ได้ลูก <laughs> ขี้ดื้อหลายลูก
อันนี้ลูกเก้าเจริญ ได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ได้ 6 เดือนกว่าจ้า 6 เดือนสิเข้า 7 เดือนแล้วจ้า
มักหยอก มักหยอกหลายลูกอะ ครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ
093 468
ครับ ครับ
7313
ครับ ยิงกลางมาเบิ่งตัวจริงนำเราได้ สอบถามหรือสิให้เราไปส่งเลยก็ได้พี่น้อง ควายหางลามดีดี เราได้ลูกจักตัวแล้วบุ
ลูกสามในท้องจ้า
ครับ
ลูกที่สามในท้องเลยจ้า
เอกสารครบ สั่นก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
จ้า